สวัสดีค่ะ ลุงพลป้าแต๋นบ้านกกอก มื้อนี้ข่อยสิมาอัดคลิปส่งกำลังแรงใจมาให้ลุงพลกับป้าแต๋นเด้อค่ะ ก่อนอื่นข่อยก็ขอแนะนำตัวเด้อว่าข่อยน่ะชื่อพัทยาภูมิสไล บ้านอยู่บ้านตะขอใต้อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี เป็น FC ป้ามาตลอดติดตามมาตลอดตั้งแต่เริ่มแรกพุ่นละตอนป้าแต๋นกับลุงพลมางานคอนเสิร์ตกับหญิงลี่อยู่กับบินข่อยก็ไปให้กำลังแรงใจอยู่หน้าเวทีเลย แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับป้าแต๋นอยู่ทางหลังเวที จากความรู้สึกของข่อยที่ได้คุย ได้สนทนากับป้าแต๋นอยู่หลังเวทีเนาะแม้แต่เพียงนิดเดียวนั่นล่ะ ตามที่เวลาอำนวยให้นิดนึง เพราะว่าเวลาเพิ่นก็หน่อยเนาะทางหลังเวที FC แฟนคลับเพิ่นก็หลาย กับเพิ่นน่ะก็เป็นคนบ่ถือเนื้อถือโตดอกลุงพลป้าแต๋นน่ะ เป็นคนเว้าจากะม่วน เพิ่นบ่ถือโตบ่ถือเนื้อถือโต ก่อนข่อยจะออกมาจากหลังเวทีน่ะป้าแต๋นเพิ่นก็บอกข่อยเนาะว่า ไปให้กำลังใจข่อยอยู่บ้านกกอกแน่เด้อไปหาข่อยอยู่บ้านกกอกแน่ข่อยก็ไปบ่ได้จ้าเทื่อก็ติดแต่อันโรคระบาดนี่ล่ะ อยากไปก็ไปบ่ได้ไปฮอดไปถึงบุรีรัมย์ตอนนั้นไปถึงบุรีรัมย์ก็เขาก็ปิดจังหวัดพอดีก็ไปบ่ได้อีก มาแห่งมาตอนนี้แห่งระบาดเยอะก็ไปบ่ได้เนาะข่อยก็มีหลานน้อยก็ได้แต่เฮ็ดคลิปส่งกำลังแรงใจผ่านทางนี้ล่ะที่นี่ข่อยก็ติดตามมาก็ส่งกำลังแรงใจได้แค่ว่าซอยซื้อผลิตภัณฑ์ ตามที่จะอำนวยความสะดวกเนาะที่นี่คุณแม่ข่อยนี่เด้อแห่งคักหลายเพิ่นเบิ่งข่าวแต่ละมื้อนี่เพิ่นก็แล่นนี่ฟ้าวแล่นมาหามาเล่าให้ข่อยฟังว่าเป็นจังสั่นจังซี่ลุงพลป้าแต๋นเป็นจังสั่นจังซี่เล่าให้ข่อยฟังข่อยกะ ที่นี่เพิ่นก็บอกข่อยว่า ให้โทรหาลุงพลป้าแต๋นเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่ข่อยก็โทรบ่ติดดอกโทรไปก็อันนี้ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ว่าแฟนคลับ เพิ่นเยอะจักไผต่อไผโทรหาแหน่แต่ละมื้อนึงอันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะบัดที่นี่แม่ข่อยมื้อนี้เด้อเบิ่งข่าวเบิ่งโทรทัศน์หลายแล่นมาหาข่อยอีกแล้วเป็นห่วงลุงพลกับป้าแต๋นหลายแล่นมาบอกข่อยว่าอุ้ยลุงพลกับป้าแต๋นไปศาลมามื้อนี้ไปได้ประกันตัวแพงแพงเมื่อหน้านี้ตัวลุงพลป้าแต๋นแท้เพิ่นว่าโทรหาให้แม่แน่โอ้จักข่อยก็จักสิโทรจังใดโทรบ่ติด ป้าลุงก็คือสิยุ่งอยู่คือใด ว่าข่อยก็โทรบ่ติดเลย บาดที่นี่ <laughs> ข่อยก็เลยตัดสินใจเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ <laughs> ส่งกำลังใจมาให้ลุงกับป้า จักสิฮอดลุงกับป้าบ่บุ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปข่อยนี่ก็ฝากซอยแชร์ให้ถึงลุงกับป้าแต๋นแหน่เด้อ ให้ถึงลุงพลกับป้าแต๋นให้แหน่ แม่ข่อยน่ะ เพิ่นก็ฝากส่งกำลังใจมาเด้อ ก็ให้ลุงพลกับป้าแต๋นสู้ๆ เด้อ ความดีของลุงพลกับป้าแต๋นเนี่ย จะเป็นเกราะป้องกันภัยให้ต่างๆ ให้แคล้วคลาด ให้ลุงพลป้าแต๋นแคล้วคลาดปลอดภัย มีทรัพย์สินบริวารมากมายเด้อ สู้ๆ เด้อ ลุงพลป้าแต๋น ไว้โควิดซางซา สิพาแม่ไปยามไปหาฮอดบ้านกกอกพุ้นละ ทางนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทุกมื้อ ติดตามทุกมื้อ เบิ่งข่าวมื้อใดบ่ได้เบิ่งนี่นอนบ่หลับเลย <laughs> นอนบ่หลับอีหลี <laughs> ต้องได้เบิ่ง <laughs> ได้เบิ่งคลิปทุกมื้อ ได้เบิ่งได้ติดตาม ปานหนึ่งว่าเจ้าของน่ะอยู่บ้านกกอกแล้วตอนนี้ <laughs> ดีใจหลาย ดีใจเด้อนี่ว่าได้ส่งได้เว้าแล้ว ได้เว้า สิ่งที่อยากเว้าก็ได้เว้าออกมา เดี๋ยวสิไปหาเด้อ สู้ๆ เด้อ สู้ๆ เด้อ ลุงพลป้าแต๋นสู้ๆ เอาเว้าเลย
ลุงพลป้าแต๋นสู้ๆ สู้ๆ เด้อ
ยายเป็นกำลังใจให้
ยายเป็นกำลังใจให้เด้อ อย่าให้ อันนี้ก็ให้แล้วซะเด้อ อย่าให้มีคดีติดเด้อ ได้ยินบ่ลุงพลกับป้าแต๋นนั่นล่ะ สู้ๆ ป้าเป็นกำลังใจให้เด้อ เอาแค่นี้